It's another one.
เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกระผมไอเดนพลีสไม่ใช่แหละโอเคฮะเจอผมนะครับ อ่า Dead MaN นะครับโอเค Dead MaN Gamer เหอหมอยไม่ใช่นะครับโอเคไปวันนี้จะมาก่อเกรียนร้ายกันเช่นเคยนะครับ ไป กระแดงขั้นแรกนี้ต้องมีอาวุธพร้อมให้ครบนะครับ โอเคก่อนแล้วจะไป เก็บตกคลองนะครับ ไป จะมาหาอะไรทำเสี่ยงๆกันแบบนี้ล่ะโอ้ไปทัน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 โอ้ยอุ้ยชิบหายโอ้ โอ้ my god ตกตกตกโอ้ โอ้ย ไม่ทันเริ่มก็ล่มแล้วครับเอาใหม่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  ไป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 เร็ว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  โอ้ยตัดไปเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ว่ายน้ำมาถึงฝั่งแล้วนะโอ้โหตัวเปียกโชกเลยเอ้ยไปไอ้นี่หน่อย โอ้ยร้อนเอ้ยหนาวเอ้ยเออตัวเปียกโอเค
Personal space ain't just for urinals, Jocko.
ใช่เลยเพื่อน อืมโอเคไปก่อเกมร้าย นะอันนี้ก็จะเป็นรหัสลับที่ผมใช้ไว้ติดต่อเขานะครับ โอเค ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
Trace.
โอเคซื้ออะไรพวกระบงระเบิดอ่าเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอ้าวเต็มหมดแล้วนี่หว่า มึงกดทำไมอ่ะเฮ้ย หายแล้วก็ไปไม่ถึงด้วย <laughs> รับกรรม ช่างมันครับโอ้ยตำรวจตำรวจไล่ไม่กลัว มาฮะตรงนี้ครับ cover ดีสุดในโลกหรือเปล่าเออฮอเข้ามาไม่ถึงด้วย นะครับ เตรียมแล้วฮอก็เข้ามาไม่ถึงด้วยทำให้ sniper ยากต่อการยิงนะครับ อ่ะเอา Barrett ขึ้นมา ไหนวะ ตำรวจอยู่ไหนครับ มาแล้วมาแล้ว โบ โบ เอออ้าว โอ้มันขวางรัศมียิงอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปไปกำบังกำบัง ไอ้รถอะมันขวางอะ ต้องบึ้มทิ้งครับเอ้ยไม่ต้องหรอกมั้งบ้าเดี๋ยวว่ามันจุดกำบังดีๆที่หนึ่งนะครับ อืมอืม เอ้ย จุดกำบังครับ กำบังกำบังกำบัง นี่เนี่ย อื้อฮือฮือฮือโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะครับ อุ้ยฮอฮอมันยิงได้ มันมีช่องอยู่ มีรู รูเยอะ ไม่ใช่ละ อะไร อะไรยิงพี่ไม่ได้หรอกน้อง อะไรมีแค่นี้เหรอ นะ มันจะอ้อมมาตรงนี้ผมรู้ครับ หรือเปล่า อ๋อ เฮ้ยฮอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะระเบิดทิ้งเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถ่วงเวลาฮอไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ร้อย อุ้ยไม่ตายได้ไงวะ นี่มัน ลูกโม่เลยนะ โอ้ยโผล่ขึ้นมาก็ตายครับ นิดนึงก็ตาย ใช้ เอ เค ได้ เออ ย้ายที่กำบัง ย้ายที่กำบัง โอ้ยที่กำบัง ไปไปไป โอ้ ตรงนี้แหละครับ perfect โอ้ perfect มาก perfect อะ perfect อุ้ย ไม่ perfect แล้ว ไม่ perfect แล้ว ร้อย มือสไนเหรอ จะทำอะไรพี่ได้ อุ้ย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 ต้องใช้ปืนพกซะแล้ว โผล่ขึ้นมา กูลองอยู่ ไอ้นี่มันลอยจากไหนวะเนี่ย โอ้เอาเฮ้ย ทำไมเป้าไม่ขึ้น แหม่กว่าจะขึ้น อะไร อ้อมาทำไม อ้อมาทำไม โอ้เป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ แหม่ กะจะมาก่อเกียรร้าย มาแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยตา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 ย ระเบิดชั้นอยู่ไหน นี่ครับ ไอ อี ดี ไอ อี ดี โอ้ มันละหลองมีแค่นี้เหรอ อุ้ยฮอมาอีกแล้ว ไหนวะ ไหนวะ ร้อย อุ้ย นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ก๊อบบินเหรอ เออ ใช่ด้วย แม่ คว้างระเบิด ไป ก็ก็คัน อื้อฮือ ก็ไปแบบยิงแบบยังรอเลย วิวิวิอ้วน นี่ไงล่ะอือฮือฮือฝัดโลด้า ฝัดโลด้าเป็ดพะโลโอดิวโด โอมังกร ไม่ต้องลุกโอเค ไปรับไปรับนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยอะ เกมนี้นี่มันนะครับแนะนำให้ไปหาเล่นนะครับโอเคแล้วก็ออกไปทางนู้นนะครับ ปีนไปค่อยๆปีนไปนะครับโอเคหมดแล้ว ปึ๊บปีนดิ ปีน ปีนไม่ได้ด้วยเฮ้ยมันคืออะไรอะหนึ่งหนึ่งฮึบ อะไรวะ ไหนวะ หุยอะไรวะน่ะกระเนดาว โอ้ วิ่งดิวิ่งวิ่งโอ้ยฮอฮอซองอีก โอ้ยตายตายอย่างเงี้ยตายแล้วครับอย่างเงี้ยรับรองอุ้ยไม่ตายวะเฮ้ย อือ นี่เอาไม่ทันลูก sniper เร็วอีก โถเอ้ย โอเคเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับพอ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 